6 สาเหตุหลักที่กระตุ้นให้เกิดฝ้า วันนี้ขอบคุณบทความดีๆนะคะ เกดไปอ่านเจอจากเว็บไซต์ The Beauty Clinic ของซิดนีย์ออสเตรเลียค่ะ ทางออสเตรเลียเขาก็เจอปัญหาฝ้าเช่นกัน เขาแก้ยังไงบ้าง สาเหตุมีอะไร เราจะได้มาดูแลระวังนะคะ ป้องกันฝ้ากันได้ สาเหตุแรกมาจากฮอร์โมนค่ะ ฮอร์โมนในช่วงที่เราตั้งท้อง ฮอร์โมนที่เรากินเข้าไปในช่วงที่เราเนี่ยกินยาคุมกำเนิด ฉีดยาคุมกำเนิด หรือช่วงวัยทอง ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงพวกนี้ส่งผลทำให้เม็ดสีเมลานินมันเพิ่มขึ้น ฝ้าก็ขึ้นด้วยนะคะ 2 ค่ะ การที่เราโดนแสงแดดแสง UV ที่มากเกินไป ออกไปเจอแดดโดยไม่ทาครีมกันแดดก็ไม่ได้ค่ะ และครีมกันแดดที่แนะนำนะคะก็คือ Physical Sunscreen ก็เป็นครีมกันแดดชนิดกายภาพ ไม่มีเคมี เช่นใส่ซิงค์ไดออกไซด์หรือไทเทเนียมไดออกไซด์พวกนี้ช่วยสะท้อนรังสี ไม่ดูดซับแสงเหมาะกับผิวแพ้ง่ายด้วย แนะนำให้ใช้แบบนี้ และถ้าคุณใช้ครีมกันแดดอยู่ลองดูนะคะ ใช้ถูกวิธีอยู่ไหม เพราะเป็นสาเหตุหนึ่งเลย ถ้าเกิดว่าทาน้อยเกินไปก็ไม่มีประสิทธิภาพเท่ากับไม่ทา ทาให้ได้ 2 ข้อนิ้วชี้แบบนี้นะคะ ก่อนออกแดดและทาซ้ำทุก 2-3 ชั่วโมงด้วย ข้อที่ 3 ค่ะ เกิดจากการที่เราผิวอักเสบ จากการที่ไปขัดผิวมากเกินไปสครับมากไป ไปใช้ การลอกหน้าด้วยเคมี ไปเลเซอร์ หรือไปรบกวนผิวต่างๆ นานาที่ทำให้ผิวบางลงไวต่อแสงมันก็จะเกิดฝ้าได้ ข้อที่ 4 ค่ะ การแว็กซ์ขน การแว็กซ์ขนดึงขนออกนี่แหละเขาบอกว่าทำให้กระตุ้นเม็ดสีเมลานินได้ด้วยนะคะ ข้อที่ 5 เกิดจากการใช้ เคมี สารเคมีที่มากเกินไปที่มันผสมอยู่ในครีม ในเมคอัพหรือว่าในครีมกันแดด ยิ่งเป็นสารอันตราย เช่นไฮโดรควิโนน ปลอดตะกั่วหรือสเตียรอยด์พวกนี้ใช้แล้วผิวบางลงทำให้ผิวเราไวต่อแสง ออกไปเจอแดดกระตุ้นฝ้าค่ะ ฝ้าขึ้น และหน้าพังเลยนะคะ ในระยะยาว หลีกเลี่ยงได้ต้องหลีกเลี่ยง เพราะว่าไม่คุ้มกันเลยกับขาวไวใสเร็วค่ะ และข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของอาหาร อาหารที่ว่าก็คือการขาดวิตามินตัวหนึ่ง ตัวนี้เกดก็เพิ่งรู้นะคือโฟเลต ถ้าขาดโฟเลตแล้วจะทำให้ฝ้าขึ้นเม็ดสีเมลานินเพิ่มขึ้น และโฟเลตตัวนี้เราเคยได้ยินนะในช่วงที่เราตั้งท้องไปฝากท้องกับคุณหมอ คุณหมอก็จะให้โฟเลตมากินด้วยในช่วงที่เราตั้งท้อง และโฟเลตมันมีอยู่ในอาหารที่เรากินอยู่ทุกวันเราสามารถหาโฟเลตได้ เช่น ผักใบเขียว ถั่ว whole grain เกดไปหาข้อมูลเพิ่มนะคะ ก็อย่างเช่นอะโวคาโดก็มีมะเขือเทศก็มี ถ้าในผักเนี่ยเขียวๆเลยก็คือประโยชน์มากๆบรอกโคลีค่ะปวยเล้งก็มีนะคะ ลองหากินดูแล้วลองดูว่าเราขาดผักพวกนี้ไหม หรือว่าอาหารพวกนี้ไหม บางทีมันก็เป็นปัจจัยที่เรามองข้ามไป ทำให้ถูกวิธีฝ้าเราจะได้จางนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYค่ะสำหรับใครที่กำลังดูแลฝ้าอยู่กลุ้มใจ ฝ้าลึกฝ้าถาวร หรือว่าจะเป็นฝ้าตื้นก็ดี หรือว่าเริ่มลางๆขึ้นมาละ จะดูแลให้เห็นผลปลอดภัยไร้สาร เกดแนะนำชุดดูแลฝ้าจากKETHYที่มี 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนง่ายๆค่ะ เริ่มจากตัวแรกที่แนะนำก็คือเป็นตัวเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนKETHYตัวนี้ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำเอาอยู่ รวมไปถึงช่วยเติมน้ำให้ผิวกักเก็บน้ำได้ถึง 72 ชั่วโมง กับสารสกัด แซคชาลาไอโซมาเลตนะคะ ตัวนี้เหมือนโครงสร้างคาร์โบไฮเดรตคือปลอดภัยมากเป็นธรรมชาติค่ะ และในตัวที่ลดฝ้าที่เราบอกว่าลดเม็ดสีเมลานินทุกตัวก็คือปลอดภัยนะคะ เช่นสารสกัดชะเอมเทศ สารสกัดกลีซีนซอจาที่มีอยู่ในถั่วเหลือง หรือในตัวอัลฟาอะบูตินที่อยู่ในผลเบอร์รี่ ตัวนี้จะมาปลอดภัยมากๆกว่าการใช้กลุ่ม AHA หรือ BHA ไม่กัดลอก หยุดใช้หน้าไม่ดำนะคะ เราไปถึง tranexamic acid ก็อยู่ในนี้ด้วย และใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยก่อนวัย หรือว่ารอยย่นๆทั้งหลายหน้าไม่กระชับในนี้มีไฮยาลูรอนค่ะ กรดไฮยาลูรอนที่โมเลกุลเล็กเลย ช่วยเพิ่มความกระชับให้ผิว เติมคอลลาเจนให้ผิว แล้วก็ wrinkle fill ด้วย ลดอาการแสบแดงแสบก้าน ใช้ร่วมกับครีมกันแดดนะคะจำเป็นมากๆ และสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจากKETHYทักเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาพิเศษค่ะ